สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนท่านผู้หญิงพรสม กุณฑลจินดา ตำบล30,000 อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนหน่วยงานต่างๆ ที่สนองพระราชดำริดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานการบูรณาการงานด้านต่างๆ โรงเรียนนี้เป็นหนึ่งใน2โรงเรียนที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 และกองร้อยเครื่องยิงหนักหน่วยเฉพาะกิจราชบนู รับผิดชอบดูแลขยายผลโครงการทหารพันธุ์ดี เริ่มมาตั้งแต่ปี 2563 ซึ่งกองทัพภาคที่ 3 จัดกำลังพลช่วยเหลือแนะนำการทำการเกษตรในโรงเรียน เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้และขยายผลสู่ชุมชน ปรับปรุงพื้นที่โรงเรียน 10 ไร่ ปลูกผักแบบปลอดภัย นำเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานจากมูลนิธิชัยพัฒนา ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้กระบวนการเพาะปลูกและเก็บเกี่ยว ส่งเสริมการเลี้ยงไก่พันธุ์พื้นเมือง ไก่พันธุ์ประดู่หางดำ การเลี้ยงกบนา และสุกรพันธุ์พื้นเมือง ในการนี้พระราชทานถุงของขวัญแก่ผู้แทนทหารและตำรวจ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ ป้องกันชายแดนในจังหวัดตากและแม่ฮ่องสอน พระราชทานกิ่งพันธุ์ฝรั่ง และไก่ประดู่หางดำแก่ผู้อำนวยการโรงเรียนและตัวแทนนักเรียน ส่งเยี่ยมหน่วยแพทย์และหน่วยทันตกรรมพระราชทาน ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ออกหน่วยตรวจรักษานักเรียนและราษฎรในพื้นที่ ผู้แทนกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กราบบังคมทูลรายงาน ผลการแก้ไขปัญหาช้างป่าเข้ารบกวนแหล่งน้ำชุมชน ซึ่งได้ขุดสระจัดทำโป่งเทียม ปลูกพืชอาหารสัตว์ป่า จัดชุดเฝ้าระวัง เพื่อให้เอื้อประโยชน์ร่วมกันระหว่างคนกับช้าง โรงเรียนจัดทำแปลงเกษตรสาธิตเศรษฐกิจพอเพียง ร่วมกับเกษตรอำเภอ ในพื้นที่ว่างรอบบ้านตนเองทำแปลงปลูกผักตามฤดูกาลหลุมปลูกผักแบบพอเพียง หลุมส้มตำ หลุมต้มยำ ทำบ่อหมักปุ๋ย สอดคล้องกับการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ ด้านการเสริมสร้างทักษะพื้นฐานทางเกษตรยั่งยืน และขยายผลการพัฒนาจากโรงเรียนสู่ชุมชน
ถึงแม้ที่นี่อากาศจะร้อน แต่ว่าผักของหนู
จากนั้นทรงพระดำเนินไปบ้านหนองหลวง ทอดพระเนตรแปลงผักและการเลี้ยงสัตว์ของครอบครัวนักเรียน ซึ่งเป็นหนึ่งในหมู่บ้านที่ขยายผลมา ส่วนใหญ่ปลูกมันสำปะหลัง ข้าวโพด กวางตุ้ง และผักสวนครัว บริโภคในครัวเรือน แบ่งปันและจำหน่ายในหมู่บ้าน เลี้ยงสุกร ไก่ ปลา วัว กระบือ และทอผ้าฝ้ายจำหน่ายด้วยโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย สามารถขยายผลสู่ชุมชนโดยรอบโรงเรียนได้เป็นผลสำเร็จทำให้เกิดความมั่นคงด้านอาหาร บนพื้นฐานของการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน โอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัสแก่ทหารพันธุ์ดี ครูนักเรียนและราษฎรในพื้นที่
วิชาชีพนักเรียนก็จะได้เอาความรู้ที่ได้มานี้ เผยแพร่ หรือแลกเปลี่ยนความรู้กับ เพื่อนๆที่เพื่อนใหม่ที่จะได้ พบเมื่อย้ายโรงเรียนก็นับว่าเป็นประโยชน์ความรู้ที่ สอนได้ที่หนึ่งก็จะ อาจจะไม่ครบทุกที่ก็ได้เผยแพร่ไป หลายๆที่ก็ทุกคนก็ จะมีพออยู่พอกิน แต่อย่างเขตที่เป็นชายแดนก็อาจจะได้เผยแพร่ความรู้ไป ในประเทศเพื่อนบ้านด้วย นับว่ามีประโยชน์มาก ก็ หวังว่า ทุกๆคนก็จะมีกำลังใจ ที่จะ ทำ แต่สิ่ง ที่ดีและก็ มีประโยชน์แก่ตัวเองแต่ สังคม
เวลา 14:59 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงพยาบาลอุ้มผาง อำเภออุ้มผาง ทรงเปิดอาคารกรุงเทพประกันภัย สร้างขึ้นเพื่อรองรับจำนวนผู้ป่วยทั้งชาวไทยและประเทศเพื่อนบ้านที่เพิ่มมากขึ้น ให้ได้รับการรักษาที่มีคุณภาพ และสามารถรับการส่งต่อผู้ป่วยจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ในเครือข่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นอาคาร 4 ชั้น ประกอบด้วย คลินิกพิเศษอายุรกรรม ศัลยกรรมทั่วไป และศัลยกรรมกระดูก กลุ่มงานทันตกรรมมีห้องทันตกรรม1ให้บริการรากฟันเทียม มีกองทุนรากฟันเทียม และได้รับเงินสนับสนุนจากผู้บริจาคจัดซื้ออุปกรณ์ เพื่อให้ผู้ป่วยทำรากฟันเทียมได้ในราคาต้นทุน ห้องทันตกรรม 2 บริการทันตกรรมทั่วไป รักษาเฉพาะทางทันตกรรมประดิษฐ์ และทันตกรรมผู้สูงอายุ ห้องถ่ายภาพเอ็กซเรย์ในช่องปากแบบ 3 มิติ แสดงผลผ่านจอคอมพิวเตอร์ ช่วยตรวจวินิจฉัยโรคและวางแผนการรักษาได้อย่างเหมาะสมห้องทันตกรรม 3 บริการรักษาคลองรากฟันในผู้ใหญ่ และผ่าตัดฟันคุด ห้องทันตกรรม 4 รักษาทันตกรรมเฉพาะทาง รวมทั้งกลุ่มงานเวชกรรมฟื้นฟู และห้องประชุม ทอดพระเนตรวีดิทัศน์และประวัติอาคาร คลินิกกฎหมาย 5 โรงพยาบาลชายแดน งานอนามัยแม่และเด็กในถิ่นทุรกันดารงานบริการผ่าตัดต้อกระจก และสุขศาลาพระราชทาน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแม่จันทะ จากนั้นทรงติดตามการรักษาและพระราชทานของเยี่ยมแก่ครอบครัวของนางสาวปุญญวีศรีดวงแปง พยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลอุ้มผาง ซึ่งเป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์ที่ประสบอุบัติเหตุ ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ ปัจจุบันได้รับการฟื้นฟูจนรู้สึกตัวดีขึ้น โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนทุนอุ้มผางตามแนวพระราชดำริที่กลับมาเป็นบุคลากรของโรงพยาบาลอุ้มผางเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
ท่านเพื่อท่านไปช่วยอื่นต่อไปเพื่อจะทำ
เวลา 16:36 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโรงเรียนโมโกรวิทยาคม ตำบลโมโกร อำเภออุ้มผาง เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำตำบลโมโกร จัดตั้งขึ้นตามพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนที่จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแม่กลองคี และหมู่บ้านใกล้เคียง ได้ศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษา ระยะแรกเปิดเป็นห้องเรียนสาขาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นของโรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม และใช้อาคารเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแม่กองคี เป็นที่จัดการเรียนการสอนชั่วคราว 1 ห้องเรียน นักเรียน 22 คน และพระราชทานอาหารกลางวันในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2562 ต่อมาในปี 2563 ได้รับอนุญาตให้ใช้พื้นที่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติแม่กลองและอุ้มผาง อำเภออุ้มผาง จำนวน 48 ไร่เศษ เป็นสถานที่ก่อสร้างโรงเรียน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สนับสนุนและจัดสรรงบประมาณการก่อสร้าง ปัจจุบันเปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 5 มีนักเรียน 243 คน ครูและบุคลากร 15 คนเป็นโรงเรียนในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริดำเนินงาน 4 ด้าน ใช้ประปาภูเขาในการทำการเกษตร และใช้น้ำบาดาลในการอุปโภคบริโภค ทอดพระเนตรการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย และการอ่านออกเขียนได้ นักเรียนส่วนใหญ่เป็นชาติพันธุ์ปกากยอและม้ง มีปัญหาการออกเสียงภาษาไทย โรงเรียนแก้ไขด้วยการทำโครงการพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ ในระดับชั้นมัธยมศึกษา เช่น กิจกรรมชัดถ้อยชัดคำ การเขียนตามคำบอก การอ่านทำนองเสนาะ และกิจกรรมร้องเพลงลูกทุ่ง ส่งผลให้นักเรียนอ่านออกเสียงภาษาไทยชัดขึ้น และได้รับรางวัลเหรียญทองร้องเพลงลูกทุ่ง จากการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับพื้นที่เขตการศึกษา ส่วนการใช้สื่อพระราชทานและสื่อ 65 พรรษาพบว่ามีประโยชน์มาก ทำให้เด็กได้เข้าถึงสื่อที่ทันสมัยและสวยงาม กิจกรรมฝึกอาชีพ สอนให้เด็กนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายทำน้ำพริกคอมมิวนิสต์ ซึ่งเป็นอาหารประจำถิ่นของอำเภออุ้มผาง นิยมรับประทานช่วงที่เกิดสงครามคอมมิวนิสต์ในพื้นที่ สอนวิชาช่างเชื่อมโลหะ เนื่องจากพื้นที่ยังขาดแคลนช่าง นักเรียนสามารถนำไปประกอบอาชีพต่อได้ โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ปลูกพืชผักสวนครัว เพาะเห็ดนางฟ้า เลี้ยงเป็ด ไก่ หมูและปลา เพื่อนำมาเป็นวัตถุดิบประกอบเลี้ยงอาหารกลางวัน ทำให้นักเรียนมีสุขภาพแข็งแรง จิตใจแจ่มใส รับประทานอาหารครบ 5 หมู่ ทอดพระเนตรการเรียนการสอนวิชาคอมพิวเตอร์ ซึ่งได้พระราชทานพระราชทรัพย์จัดซื้อคอมพิวเตอร์ และกิจกรรมการเรียนรู้นวัตกรรมเรื่องการเขียนบอร์ดทดลอง AIoT เป็นบอร์ดทดลองด้านระบบสมองกล ฝังตัว ฝึกการคิดเชิงตรรกะ ความคิดเชิงออกแบบ เพื่อให้นักเรียนนำไปประยุกต์ใช้ได้ เช่น การทำระบบสมาร์ทฟาร์ม และการสร้างชิ้นงาน3มิติ มีอาจารย์จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เข้ามาสนับสนุนและจัดการเรียนการสอน ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทรงเยี่ยมราษฎรตำบลแม่กลองคี ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวปกากยอ มีอาชีพเกษตรกรรมและเลี้ยงสัตว์ ต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ที่มีพระราชดำริจัดสร้างโรงเรียนให้กับลูกหลาน ได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียม ดังปณิธานที่ว่า อยู่เมืองอยู่ป่า ได้รับการศึกษาเหมือนกัน